สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมวันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะ Scorpio Tarot แม่หมอเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว 10 ใบ แล้วพอดีช่วงระหว่างที่สับไพ่นี้มีไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมานะคะ Ace of Pentacles กำลังเข้ามาบอกแม่หมอเป็นเรื่องที่เด่นมากของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เอาล่ะ ดวงโดยภาพรวมของชาวราศีกุมการงานการเงินสุขภาพในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ จากไพ่นะคะแม่หมอมองว่าชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีลางสังหรณ์แม่นยำ Ace of Pentacles นะคะ มีลางสังหรณ์และฝันแม่นยำ มีเกณฑ์เรื่องมีโชค มีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยว่าทำไมแม่หมอพูดแบบนี้นะคะ เอาเรื่องการงานก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงเรื่องดีๆ คือเรื่องการเงินขอเรื่องการงานนิดนึงนะคะ การงานนะคะ แม่หมออยากจะให้คุณเนี่ยใจเย็นๆ เพราะว่าการงานเนี่ยปัญหามันอาจจะเยอะนิดนึง สิ่งที่ประกบตัวของคุณนะคะ คุณได้ Seven of Wands นะคะ ด้านบนเนี่ย Queen of Wands นะคะ แล้วก็มีไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะ การงานเนี่ยมันเหนื่อย แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณจะ manage จัดการงานได้แน่นอน แต่ว่ามันจะถาโถมเข้ามา Chariot เนี่ยมันต้องบุกบ่าฝ่าฟันเรื่องงาน งานมันไม่สบายอะ่ะ คือปัญหาให้แก้เรื่องต้องเปลี่ยนเอกสารต้องแบบ ประสานงานกับทีมนู้นทีมนี้ปัญหาโอ้เยอะแยะมากมายที่คุณเนี่ยดาหน้าเข้ามาข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงาน ปัญหาเรื่องเอกสารปัญหาเรื่องความวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยมาลงที่คุณทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ใจเย็นๆนิดนึง คุณได้ Queen of Wands ด้านบนเนี่ยมันจะสามารถ manage จัดการได้เพียงแต่มันไม่ง่าย แล้วมันก็จะเหนื่อยปัญหามันเยอะบางทีเนี่ยคุณก็รู้สึกอยากจะเบรกนะเนี่ยเลข4นะคะบางทีเนี่ย Four of Swords ขึ้นมาเนื่องจากปัญหามันเยอะคุณก็รู้สึกเหมือนคนอยากพักอะ มีความรู้สึกแบบอยากจะพักยกเรื่องงานแล้วอยากจะลาออก บางคนก็อยากจะพักแบบ ลาพักร้อนนานๆ แบบไม่อยากจะทำแล้วทำไมมันวุ่นวายเหนื่อยทำอยู่คนเดียวเลยงานมันปัญหามันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการงานเนี่ยปัญหามันอาจจะรุมเร้าคุณสักนิดนึง มันมีความวุ่นวายสักนิดนึง ขอให้ใจเย็นๆ จากนี้ไปการงานก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่เดือนนี้กรกฎาคมวุ่นวายเป็นพิเศษนะคะ บางคนท้อแท้เหนื่อยหน่ายอยากเปลี่ยนงานนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายก็อาจจะมีการเปลี่ยน procedures ในการทำงาน มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนหรือบางคนเนี่ยโยกย้ายแผนกโยกย้ายสาขา มีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานทำให้คุณมีความวุ่นวายมากเลยนะคะ แต่ใจเย็นๆ สิ่งเหล่านี้มันจะผ่านพ้นไปได้ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินอย่างที่แม่หมอบอกต้นคลิป Ace of Pentacles เป็นไพ่ที่ตกออกมาตอนที่แม่หมอสับไพ่นะคะ แสดงว่าการเงินของคุณเรื่องแรกนะคะใบเนี้ยจะให้ลางสังหรณ์ที่แม่นยำและคุณจะมีโชคลาภเรื่องการเงินนะคะ คุณจะฝันแม่นอะไรที่คุณคิดไว้นะคะแม่หมอก็ไม่อยากแนะนำให้คุณไปแทงหวยหรือลอตเตอรี่เพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีเป็นจำนวนเยอะ คือถ้าแม่หมอพูดแบบนี้มันคงไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ทุกคนหรือถูกหวยทุกคน แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนมีโชคด้านแบบนี้แม่หมอคิดว่าเดือนนี้ไม่เสียหายอะไรที่คุณจะทำอะไรที่มันเสี่ยงๆแล้วคุณอาจจะมีคือถ้าคุณคิดว่าคุณได้ลางสังหรณ์คุณอาจจะแม่นก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ถูกรางวัลนะคะบางคนก็อาจจะได้รับของรางวัลของฝากถูกสลากออมสินหรืออะไรแบบนี้นะคะคุณก็ลองดูถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรเงี้ยคือลางสังหรณ์จะบอกให้คุณเนี่ยหาเงินได้มีเกณฑ์นำโชคนำลาภมาให้กับคุณบางคนเนี่ยลางสังหรณ์มันอาจจะไม่ได้แม่นว่าคุณต้องไปซื้อลอตเตอรี่หรือคุณแทงหวยอะไรแบบนี้นะคะลางสังหรณ์มันอาจจะมีความสมมติคุณทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยลางสังหรณ์อาจจะบอกคุณว่าถ้าคุณนำสินค้าแบบนี้เข้ามาขายคุณจะขายได้คุณจะขายดีคุณจะได้กำไรดีมันก็อาจจะแม่นอย่างที่คุณคิดคือมันเป็นสินค้าที่คุณอาจอันนี้แม่หมอให้ยกตัวอย่างนะคะมันอาจจะเป็นสินค้าที่คุณไม่เคยขายมาก่อนเลยคุณไปเห็นเนี่ยมองแล้วว่ามีลู่ทางในการนำเข้ามาขายคุณก็นำเข้ามาขายในเดือนกรกฎาคมนี้เลยถ้าคุณคิดว่าได้แม่หมอคิดว่าคุณจะได้นะคะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยมันสามารถเข้ามาได้จากหลายๆทางคำว่าโชคลาภบางคนค้าขายดีกำไรดีก็ถือเป็นโชคลาภทางด้านการค้าขายบางคนฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นก็ถือว่าเป็นโชคลาภคุณอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกเล่นหวยแล้วถูกอะไรแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเงินเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดเพราะมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์หมุนเงินเลข2นะคะได้มามันก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องจับจ่ายก็คือได้มาต้องเสียบางอย่างออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งประมาทหากคุณมีเกณฑ์ถูกสลากออมสินรายได้เงินมาขอให้เก็บออมไว้ก่อนเพราะอนาคตเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินออกไปอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะแม่หมอต้องขอเตือนชาวราศีกุมเรื่องแรกคุณอาจจะท้อใจนะคะ Four of Swords เข้ามาบอกว่าบางทีคุณอาจจะอยากจะพักคือแม่หมอมองว่าคุณเหนื่อย คุณมีความท้อคุณมีความเหนื่อยในด้านจิตใจคุณอยากจะพักเบรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอยากจะพักบางคนเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ดีความรักไม่ดีอยากจะพักเบรกเรื่องความรักบางคนอยากจะพักเบรกอุปสรรคปัญหาเรื่องงานเยอะอยากจะพักเบรกเรื่องงานหรือบางคนสุขภาพไม่ดีนะคะระวังล้มหมอนนอนเสือจากการทำงานหนักคุณอาจจะเครียดมีความภาวะความตึงเครียดเนื่องจากดาวของคุณเนี่ยดวงดาวเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยมันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยปัญหามันเยอะอุปสรรคมันเยอะบางทีมีความเครียดท้อแท้เหนื่อยหน่ายทำให้สุขภาพร่างกายทรุดโทรมพอเครียดปุ๊บกลางคืนก็อาจจะนอนไม่พอนะคะหรือบางคนเนี่ย Chariot ขึ้น ชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องไปพบคนนู้นคนนี้ปัญหาเยอะไปแผนกนู้นไปแผนกนี้เคลียร์ปัญหานอกจากเหนื่อยใจแล้วยังเหนื่อยกายต่างหากเพราะฉะนั้นสุขภาพบางอย่าง อวัยวะบางอย่างในร่างกายของคุณอาจจะชำรุดทรุดโทรมได้กลางคืนเนี่ย Seven of Swords กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะทำให้เหมือนคนจิตตกอะ แบบเครียดมากจนกลางคืนนี่มีภาวะเหมือนหลับหลับตื่นตื่นทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะมีโรคตามมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของชาวราศีกุมคือคุณทำจิตใจให้สงบ แม่หมอคิดว่าอุปสรรคมันเข้ามาแน่ในเดือนกรกฎาคมนี้แต่คุณไม่ต้องตกใจไปอุปสรรคมีไว้ให้เราแก้ถ้าใจคุณลุยเรื่องงานคุณลุยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้เนี่ยเดือนหน้าดวงคุณก็อาจจะดีขึ้นก็ได้อย่างน้อยๆเนี่ยชาวราศีกุมคุณคิดแง่ดีคุณมีโชคลาภอย่างแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยโชคลาภจะเข้ามาทางไหนเพราะฉะนั้นขอให้มีกำลังใจงานมีอุปสรรคแต่เงินดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเงินดีแล้วก็ถือซะว่า อย่างน้อยงานอุปสรรคปัญหามีแต่ว่าการเงินก็ยังดีคือเราต้องคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอก็ขออวยพรขอให้ทำจิตใจให้สงบแล้วผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้ชาวราศีกุมเดือนหน้าขอให้โชคดีค่ะ